สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาครับพี่น้องวันนี้ บทสดุดีที่ เก้าสิบหก พระยาเวห์ทรงเป็นกษัตริย์และทรงเป็นผู้พิพากษานะครับวันนี้ก็ มี ข้อความไว้ว่าดังนี้นะครับก็บอกว่า จงร้องเพลงบทใหม่ถวายพระยาเวห์เถิดจงร้องเพลงสรรเสริญพระยาเวห์จากทั่วแผ่นดิน จงร้องเพลงถวายพระยาเวห์จงถวายพระพรแด่พระนามพระองค์เถิด จงประกาศทุกวันว่าพระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดพ้นจงเล่าถึงพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์แก่นานาชาติ จงประกาศกิจการน่าพิศวงของพระองค์แก่บรรดาประชาชาติ พระยาเวห์ทรงยิ่งใหญ่ทรงสมควรได้รับคำสรรเสริญอย่างยิ่ง น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเทพเจ้าใดๆเพราะเทพเจ้าทั้งปวงแห่งประชาชาติทั้งหลายล้วนเป็นความว่างเปล่าแต่พระยาเวห์ทรงสร้างท้องฟ้าความสง่างามและความรุ่งเรืองอยู่เฉพาะพระพักตร์พระองค์ พระอานุภาพ และความงดงามอยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ ครอบครัวประชาชาติทั้งหลายจงสรรเสริญพระยาเวห์เถิด จงสรรเสริญพระสิริรุ่งโรจน์และพระอานุภาพของพระองค์ จงสรรเสริญพระสิริรุ่งโรจน์แห่งพระนามพระยาเวห์เถิด จงนำของถวาย จงเข้ามาในท้องพระโรงของพระองค์จงกราบนมัสการพระยาเวห์เมื่อทรงสำแดงความศักดิ์สิทธิ์ มนุษย์ทั่วแผ่นดินจงตัวสั่น เฉพาะพระพักตร์พระองค์เถิดจงกล่าวแก่นานาชาติว่าพระยาเวห์ทรงเป็นกษัตริย์ปกครองพระองค์ทรงตั้งโลกไว้อย่างมั่นคงจะคลอนแคลนไม่ได้ พระองค์จะทรงพิพากษาประชาชาติด้วยความยุติธรรม สวรรค์จงยินดีแผ่นดินจงเปรมปรี ทะเลและทุกสิ่งที่อยู่ในทะเลจงส่งเสียงครึกโครมดังฟ้าคะนองเถิดทุ่งนาและทุกสิ่งที่อยู่ในทุ่งนาจงร่าเริง ต้นไม้ทั้งหลายในป่าเขาจงโห่ร้องด้วยความยินดี เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์เพราะ พระองค์กำลังเสด็จมา พระองค์เสด็จมาเพื่อพิพากษาแผ่นดินพระองค์ทรงพิพากษาโลกด้วยความเที่ยงธรรม และจะทรงพิพากษาประชาชาติด้วยความซื่อสัตย์ของพระองค์ พี่น้องครับก็เป็นหัวข้อที่บอก พระยาเวห์ทรงเป็นกษัตริย์และเป็นผู้พิพากษา ก็บทสดุดีก็คือบทภาวนาบท สวดหรือว่าบทเพลงที่ใช้สรรเสริญพระเจ้าและในวันนี้เอง ใน บทสดุดีนี้ก็เป็นบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ในฐานะที่พระยาเวห์พระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้าง จักรวาลอีกบทหนึ่งเหมือนกันนะครับส่วนใหญ่แล้วก็บทสดุดีก็จะมีลักษณะแบบนี้คือการนมัสการสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงฤทธานุภาพอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ประชาชนชาวอิสราเอลในสมัยโบราณนั้นก็กระทำกันอย่างนี้ สำหรับ บทประพันธ์นี้ก็ เชิญชวนมนุษย์นั้นให้สรรเสริญพระเจ้าแห่งอิสราเอลพระสิริรุ่งโรจน์ ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแท้แต่องค์เดียวและเป็นผู้ ทรงสรรพานุภาพบอกแล้วนะครับ พระคริสต์เจ้านะพระเยซูเจ้าเมื่อพระองค์เสด็จมาพระองค์ทรงสถาปนาพระอาณาจักรของพระองค์มาแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าพระอาณาจักรนั้นพระศาสนจักรหรือพระอาณาจักรของพระองค์นั้นก็ยังไม่สมบูรณ์อาณาจักรพระเจ้าที่พระองค์สถาปนาขึ้นก็ยังไม่สมบูรณ์แต่ได้ มาแล้วอาณาจักรพระเจ้ามาถึงแล้วแต่ยังไม่สมบูรณ์ ต้องมีการ ดำเนินไปและต้องมีการชำระล้างต้องมีการ ดำเนินชีวิตก้าวไปสู่ความสมบูรณ์ด้วยนะนี่ก็เป็นสิ่งที่เราเข้าใจดีนะครับ พันธสัญญาใหม่ก็ใช้บทสดุดีนี้ในช่วงท้ายนั้นก็จะกล่าวถึงว่าพระเยซูเจ้าก็พระคริสต์เจ้าจะเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อทรงพิพากษาโลกด้วยความยุติธรรมในหนังสือกิจการที่บอกว่า พระองค์จะเสด็จมาอีกครั้งหนึ่งนั้นก็บทที่สิบเจ็ดกิจการอัครสาวกบทที่สิบเจ็ดข้อสามสิบเอ็ดก็มีบอกไว้อย่างนั้นและเมื่อพระองค์เสด็จมานั่นเอง ก็จะมาทำให้พระศาสนจักรหรือว่าพระอาณาจักรของพระเจ้านั้นพระอาณาจักรของพระเจ้านั้นสมบูรณ์ไป เพราะเมื่อคริสตชนนั้นก็จะต้องอธิษฐานภาวนาดังนั้นเองคริสตชนก็ต้องมีการอธิษฐานภาวนาและก็ขอให้ พระอาณาจักรนั้นมาถึงนะก็เราจึงมีการสวดในบทข้าแต่พระบิดาจำได้ไหมพระศาสนจักรพระอาณาจักรจงมาถึงนั่นก็หมายความว่า อาณาจักรนั้นจะสมบูรณ์อาณาจักรมาแล้วอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่สมบูรณ์จะสมบูรณ์ด้วยการเสด็จมาของพระคริสต์เจ้าของพระเยซูเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อชำระล้างและก็เพื่อทำให้พระอาณาจักรนั้นสมบูรณ์ไปนี่คือ ความเชื่อของเรานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในชีวิตประจำวันเนี่ย ก็ ขาดไม่ได้ที่เราจะต้องเข้าใจอย่างนี้นี่เป็นเหตุผลที่ทำไมเราต้องเจริญชีวิตต้องดำเนินชีวิตเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเป็นเจ้ากับพระเยซูเจ้าที่พระองค์ทรงสอนประพฤติปฏิบัติตามสิ่งที่พระองค์บอกแล้วก็อยู่กับเพื่อนพี่น้องด้วยความรักด้วยความเอาใจใส่ดังที่เราบอกว่ารักพระเจ้า สิ้นสุดจิตใจรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเองเหมือนที่พระเจ้าทรงรักเรานะครับเพราะนี้เป็นเหตุผลที่จะทำให้พระอาณาจักรนั้นสมบูรณ์ไปสักวันหนึ่งนะครับในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้เสด็จมานะครับ ก็วันนี้ก็ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ